สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องปั้มนม youha นะครับตัวนี้นะครับผมซื้อมามือหนึ่งนะครับ ออยู่ที่ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับวันนี้ผมจะมาเสนอขายมือสองนะเครื่องสภาพใหม่นะครับผมอายุการใช้งานจริงๆนะฮะผมเครื่องนี้นะฮะซื้อ ก็ใช้งานประมาณสัก สี่เดือน นะครับผมสี่เดือนก็ลูกผมก็ไม่ไม่ทานนมแล้วนะก็ไม่ได้ปั๊มนมไว้แล้วนะครับอายุการใช้งานสี่เดือนนะครับผมซื้อมา สี่พันเก้าร้อย สภาพยังดีๆใหม่ๆอยู่เลยนะครับผมตัวนี้นะครับคุณแม่ใช้เนี่ย ไม่เจ็บหัวนมนะครับหัวนมกับกับตัวนมเนี่ยตัวนี้มันจะมันจะเป็นยางนะฮะมันจะเป็นยางนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาใช้ไปจะไม่เจ็บแล้วเครื่องจะไม่ดังนะฮะลูกหลับก็ปั๊มได้นะครับเพราะว่าไม่รบกวนลูกตื่นนะครับ และตัวนี้นะครับผมชอบอยู่อย่างหนึ่งคือมันมีแบตอยู่ในตัว ฮะมีแบตอยู่ในเครื่องนะครับคุณแม่ชาร์จไปแล้วเวลาอยู่บนรถหรือว่าอยู่ที่ทำงานนะฮะเราก็ปั๊มได้นะครับเดี๋ยวผมลองดูเนี่ยฮะปั๊มได้นะครับปรับระดับได้นะครับ นี่ปรับระดับได้อยากอยากดูดแรงดูดเบานะครับแล้วตรงนี้นะฮะก็มีระบบดูดเรียกน้ำนมนะครับyouha ตรงนี้ดีไหมโอ้โหใช้มาเนี่ยดีแล้วจริงๆแล้วผมมีสองเครื่องนะฮะเดี๋ยวเครื่องนี้นะครับเป็นของคาเมล่าเดี๋ยวผมจะโพสต์ขายในคลิปต่อไป นะครับอายุการใช้งานสี่เดือนนะครับ youha ตัวนี้สภาพใหม่ๆเลยนะครับใครที่มองหาเครื่องปั๊มนมมือสองราคาดีๆอยู่นะครับ ตัวนี้เลยครับเหมาะมากอยากได้ราคาเท่าไหร่นะฮะโพสต์ใต้คลิปเลยครับ หรือ inbox หาผมก็ได้นะครับราคาโดนใจขายได้ขายครับผมไม่ได้ใช้แล้วแหละครับสวัสดีครับ